สวัสดีค่ะ มาเล่นกันอีกแล้วใช่ไหมคะ มาเล่นกันอีกแล้วใช่ไหมคะ คนสวย ตัวอะไรคะเนี่ยโหพุงป่องเลย น้องเอด้าพุงป่องเลยลูก คนสวย ลูกรัก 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 เฮ้ย เสียงรถเหรอคะ เสียงรถเหรอคะลูก โอ้โห แดดสวยเชียว สวัสดีค่ะ อ่ะดูพี่ภาวิน พี่ภาวินลงมา อ่ะอกเนี่ย อกเนี่ย ว้าว โอ้ พี่ภาวินใส่หมวกคานิน เป็นกระต่าย พี่ภาวินเป็นกระต่ายลูก ไม่ดูว่าดูมันอะไรล่ะ จ๋า คนสวย คนสวยนอนเลยเปล่า นอนเลยเปล่าคะลูก มุมนี้สีทองสวย เอด้าขา เอด้าขา วันนี้ออกมาข้างนอก เพราะว่าเดี๋ยวตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปฝนจะตกอากาศจะมืดมัวแล้ว ก็จะไม่ได้ออกมาแล้วถ้าอากาศมืดมัว อ่ะพี่ภาวินจะลงเหรอ อ่ะลงมาแล้ว โอ้ บราโว เก่ง อะไรนะ ยังไม่ไปตรงนั้นแดดมันยังไม่ส่อง ยังหนาวอยู่ตรงนั้นอะ ตรงนี้ยังร้อนอยู่โอเค เปลี่ยนเพลงป่ะ อาอาไหนขึ้นไปดิอาอาอีอีอูอู คนสวย ไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะลูก ไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะลูก ลงมา ลงมาค่ะ ลงมาเร็ว ลงมาเร็ว ลงเปล่า เร็ว วู้ เก่ง
จ้าน่ะ
Spela munnen นะคะ เล่น นะเป่าปากให้พี่ภาวินดูเหรอลูก กินมานอนเปล่า กินมานอนเปล่า
Ticket of your
โบลบิ๊กเสือ
Your picture เหมือนกัน
เหมือนใครเหมือนของพี่ภาวิน หนาวไหมคะ ห่อทั้งมือทั้งเท้า เมื่อยยัง น้องเอด้าไปนั่งกับน้องเอด้าไปเดี๋ยวมาม่าได้ถ่ายไปนั่งกับน้องเอด้านั่งกับน้องเอด้านั่งตรงเนี้ยเดี๋ยวนั่งตรงนู้นก็ได้เดี๋ยวมาม่าถ่ายรูปให้ปะนั่งข้างๆน้องปะ เดินไปนั่งข้างๆ ไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ
น่ากลัว
น่ากลัว ลงไปไม่ได้น่ากลัว ยังไง
เดี๋ยวพาวินกินมา
ถ้าไม่เล่นจะกลับบ้านแล้วนะจะไปเล่นรูชอน่าเปล่า อ่ะอ่ะอีอี ตอนนี้4 โมงเย็นมั้ง ประมาณ4 โมงกว่าๆป่า มึนๆแล้วน้องเอด้ามึนๆแล้วลูก น้องเอด้ามึนๆแล้วเหรอคะ ไปละ ไปแล้วดีกว่าใช่ไหมคะหนู จ๋า เอด้ามึนแล้วเปล่า หยิบกินไม่ได้นะคะเพราะว่าโดนล็อกมือไว้หมดแล้วค่ะ กินไม่ได้นะคะ เข้าใจไหมเข้าใจไหมว่ากินไม่ได้ เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะกินไม่ได้เข้าใจไหมคะ กินไม่ได้เข้าใจไหมคะ กินไม่ได้นะคะ กินไม่ได้นะคะ เอด้านหน้าเบลอเลยค่ะ ฮัลโหล พี่ตืด เนอะ จ้าเอ๋บรึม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  บรึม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 แบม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 บรึมไหนล่ะทำตามทำตาม ทำตามเหรอลูก bye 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 แล้วนะคะ เงียบเงียบงงง น้องเอด้าเงียบเงียบงงงอยู่ตอนนี้ มุมนี้แล้วกันมุมนี้ เงียบเงียบงงงเห็นพี่ภาวินด้วยพี่ภาวินลงมา ลงมาเร็ว ลง บราโว สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับหน่อยเร็ว สวัสดีครับ อ่ะนั่งนั่ง เอ้ย อะไรเนี่ยสองคนเนี้ยอะไรเนี่ย ไหนดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย
น่ากลัว
ดูหน้าหน่อย ทำไมถึงน่ากลัว ทำไมถึงน่ากลัว ไม่น่ากลัวซะหน่อยใช่ไหมคะหนู ใช่ไหมคะหนู ไหนหวัดดีครับทำไงหวัดดีครับก่อน ทีเดียวพอครั้งเดียว สวยๆพอ โอเค bye bye แล้วนะคะ นอนเลยเหรอพาวินนอนเลยเหรอลูก มาม่าปิดแล้วนะคะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้า bye bye พุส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 ยังไง พุสพุสยังไงไม่ได้ยิน พุสพุส ไปแล้วเอด้ามาม่าไปแล้วนะคะ bye bye จะเต้นเหรอพาวินจะเต้นเหรอ พาวินจะเต้นเหรอ ฮะ พาวินจะเต้นเหรอ โอเคปิดละบ๊ายบาย พี่พาวินจะดีดนอกสถานที่ค่ะ น้องเอด้าให้กำลังใจด้วยนะคะ ให้กำลังใจพี่พาวินด้วยนะคะ พี่พาวินจะดีดอีกแล้วค่ะ ทำสมาธิอยู่อะลูก น้องเอด้าให้กำลังใจพี่ภาวินด้วยนะคะลูก ฮะให้กำลังใจพี่ภาวินด้วยค่ะ จบ ไม่เห็นกรี๊ดเลย ไม่เห็นกรี๊ดเลย จบแล้ว บ๊ายบาย จบแล้วไง เอาเพลงอะไรอีกวะ เอาเพลงอะไร จะเอาอันนี้ไหม Are we there yet เอา Are we there yet ไหม ไปละ